สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ นี้ผมอยู่ในช่วงของการเดินทาง ครั้งนี้ก็ได้เพื่อนร่วมทริปนะครับ เป็นเจ้าสองล้อที่เห็นด้านหลังนะครับ ก็คือ Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่และไฟกลม ผมมีเป้าหมายการเดินทางครับของทริปนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ของ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่จะว่าไปแล้วก็พื้นฐานนะ ทั่วไปเทคโนโลยีไม่มีอะไรใส่เข้ามามากนะครับ เป็นหัวฉีด แบบ inline four นะครับ สี่สูบแถวเรียงนี่แหละนะครับ ซึ่งมันมีเสน่ห์ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ หลายท่านก็ใฝ่ฝันเลยแหละ ตั้งแต่ตระกูล ซี บี ดั้งเดิมนะครับ นี่มันมาแบบโอ้ยเห็นท่อออกจากเครื่องนี่สี่เส้นสวยๆเงาๆเนี่ยมันมีเสน่ห์นะครับ รวมถึงซุ้มเสียงที่ออกมาแล้วก็การตอบสนองนะครับ ตัวนี้มีการติดตั้งระบบ slipper clutch มาให้นะครับ เพื่อช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้นนะครับ ช่วงของการลดเกียร์เนี่ยมันก็จะลดแรงกระชากนะครับ แล้วก็คลัตช์นุ่มมาก เป็นรถที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะ หกร้อยห้าสิบ นี่ถือว่าไม่เล็ก แต่ว่า เราสามารถบีบควบคุมคลัตช์ได้นุ่มนุ่มมาก แล้วก็ เป็นอะไรที่ง่ายช่วยให้รู้สึกว่าง่ายในการควบคุมรถคันนี้นะครับ ก็แรงบิดมีมากพอที่ทำให้เราสามารถออกรถด้วยการคุมคลัตช์นะครับ จากรอบเดินเบาได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบโอ้โหปล่อยแล้ว ปึดหน้าหงายนะครับ ก็ยังมีความนุ่มนวลในตัวของเขาอยู่รวมถึงเสียงที่ออกมาผ่านปลายท่อนะครับ ซึ่งเป็นปลายที่จะอยู่ต่ำนิดนึงตามสมัยนิยมนะครับ ก็ยังให้เสียงที่รัวเร้านะครับ แต่ว่าไม่รบกวนนะ ตัวนี้เรื่องของมลพิษมีการควบคุมมาอย่างเต็มที่นะครับ แน่นอนว่าการจ่ายเชื้อเพลิงก็จะเป็นระบบหัวฉีดนะครับ แล้วก็การจุดระเบิดก็เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับ สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยก็จะ ทำงานที่รอบค่อนข้างต่ำนะครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่เดินเบาไปจนกระทั่งถึงรอบที่ shift light เตือนให้เปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบ รอบ ถ้าผมดูจากสเกลที่มันขึ้นจากหน้าปัดนะนะ ก็คือจะมีตัวไฟ shift light นะครับ ทางด้านขวาของหน้าจอเนี่ยมันกระพริบแวบๆๆขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าเปลี่ยนเกียร์ตามรอบนั่นก็จะ รู้สึกว่าเออมันเครื่องยนต์มันตอบสนองนุ่มนวลแล้วก็มีแรงบิดให้ใช้นะครับ ซึ่งเป็นรอบเครื่องที่กำลังเครื่องยนต์มันกำลังส่งมาให้ใช้นะครับ คือเอาง่ายๆว่าถ้าอยากสนุกกับมันเนี่ยก็จะต้องใช้รอบเครื่องที่เกินจุดที่ shift light มันกระพริบขึ้นมา ตืดเนี่ยจะมีกำลังให้ใช้ จะมีแรงบิดออกมาแบบโหสั่งได้นะครับ ซึ่งก็ทุกเกียร์เป็นอย่างนั้นทุกเกียร์นะครับ แม้กระทั่งเกียร์สุดท้ายเกียร์หกนะครับ ซึ่งมันกลายเป็นข้อดีในการใช้ลักษณะของการเดินทางก็คือแม้เราจะอยู่ในช่วงที่เราใช้ความเร็วสูงนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเติมคันเร่งเข้าไปเนี่ย แรงบิดของรถมันตอบสนอง มันทำให้รถพุ่งทะยานนะครับ จังหวะแซงจะทำได้ง่ายมากนะครับ การตอบสนองเนี่ยมาไวแต่มาแบบนุ่มนวลนะนะ ไม่ได้โหดไม่ได้ดิบมากมายนะครับ คุมง่ายแล้วก็รู้สึกปลอดภัยกับการที่เราจะสั่งให้รถมันวิ่งแซงนะครับ สนุกสนุก แต่ด้วยความที่รอบกำลังมันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าเนี่ย แล้วก็กลายเป็นว่า เ, เวลาที่เราจะขี่ด้วยความเร็วสูงๆในการเดินทางเนี่ยครับ จากที่ผมขี่เดินทางมาเนี่ย ผมจะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็ถ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเหนื่อยทั้งคนทั้งรถนะ คือรถเนี่ยรอบเขาก็จะอยู่เกิน หกพัน ไปนะครับ แล้วก็ตัวคนขี่เองเนี่ยก็จะต้องสู้กับลมที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ โดยที่ไม่มี <laughs> fairing ไม่มีอะไรมาช่วย ลดแรงปะทะของลมเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้จากจอแสดงผลก็คือในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ถ้าเราวิ่งสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยมันจะบริโภคน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยนะ ในขณะที่ผมลอง drop ความเร็วลงมานะครับ ลองขี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขี่สบายขึ้น ลมปะทะตัวน้อยลงนะครับ แล้วก็รอบเครื่องยนต์ก็จะต่ำลงมาอยู่แถวแถว หกพัน คาบเส้นป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นนะครับ สิ่งที่จะได้ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ มันจะบริโภคอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้จากจอแสดงผลซึ่งคำนวณโดย ตัวรถเองนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกสบายกว่า ซึ่งสมรรถนะของเครื่องยนต์ตัวนี้มันสามารถสร้าง power ทำความเร็วให้เราใช้ได้แบบผมลองกดดูอ่ะมันดันขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้แต่ผมไม่ได้ล็อกนะ ความเร็วสูงสุด top speed เนี่ยต้องไปตามเอาที่ override <laughs> ของผมของผมไม่ถนัดเท่าไหร่ คือเครื่องยนต์มันมีสมรรถนะที่สามารถทำความเร็วได้สูงอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะสู้กับลมจะสู้กับแรงรถได้มากไหม <laughs> อันเนี้ยคือโจทย์ เป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ แผงระบายความร้อนขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือว่าขี่ทางไกลนะครับ แทบจะไม่รู้สึก ว่ามีความร้อนจากเครื่องยนต์มาปะทะหน้าขาเลยนะครับ แต่ว่ามันมีส่วนที่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ส่วนของท่อไอเสียนะครับที่มันอยู่ต่ำนะครับ แล้วก็อยู่หลังพักเท้าคนขี่เลยเนี่ยนะครับดังนั้นคนที่ขายาวเนี่ยเวลาที่จะวางเท้าขณะจอดรถหรืออะไรเนี่ย คือต้องวางเท้าค่อนไปด้านหน้าของพักเท้าครับ เมื่อไหร่ที่คล้อยเท้าขวามาด้านหลังพักเท้าเนี่ยเราจะรู้สึกถึงไอร้อนของไอเสียที่มันออกมาแบบทันทีเลยอะแต่ถ้าคนที่ขี่สักแป๊บหนึ่งอาจจะรู้นะครับว่าตำแหน่งของเท้าเนี่ยมันถูกกำหนดโดยตัวรถอยู่แล้วนะครับ คือเมื่อเราจอดรถแล้วก็เอาเท้าลงพื้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ช่องหน้าพักเท้าพอดีนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยมีความจุ สิบห้า ลิตรกว่าๆ ถือว่าใหญ่ผมใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับ เติมทีก็ สามร้อย ขี่จนให้มันเกือบหมดเลยนะ จนเริ่มขีดสุดท้ายกระพริบเตือนแล้วเนี่ย ขี่ได้ สองร้อย ประมาณเกือบ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะที่กำลังดีนะครับ กับอัตราบริโภคที่อยู่ไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะ Riding Position เป็นยังไง ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ เป็นรถที่ เอเชียขี่ได้นะครับ อย่างผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็ขึ้นไปคล่อมแล้วนะครับ สองเท้าวางพื้นได้นะครับ ถึงทั้งสองเท้าเลย ส้น ยกนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะต้องวางเท้าเดียวบนพื้นเนี่ย ความรู้สึกมันเหมือนมันขยับก้น หน่อยเดียวเองอะนะครับ ไม่เยอะนะครับ แทบจะวางได้เต็มฝ่าเท้าโดยที่ก้นเราขยับเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นรถที่ไม่สูงมากนะครับ ความกว้างของเบาะในช่วงคนขี่เนี่ย ช่วงหน้าไม่มากนะครับ แล้วมันจะมากว้างในช่วงหลังนะครับ ก็ ถือว่านั่งสบายนะ แล้วก็ฟองน้ำเบาะเนี่ยมันเป็นสไตล์ที่ส่วนตัวแล้วผมชอบแบบนี้ คือไม่ได้นิ่มจนย้วยแบบนี้ขี่ทางไกลได้สบายๆนะครับ ถังน้ำมันค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ในส่วน handlebar เป็นแฮนด์ทรงตรงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้กว้างมากนะ แล้วก็เป็น ทรงตรงที่ที่ปลายไม่ค่อยจะเข้ามาหาเราสักเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นทรงตรงที่เราจะต้องเอื้อมลงไปหามันพอสมควร สำหรับคนที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ผมบอกเลยว่าความสูง จากเบาะถึงพื้นเนี่ย การยันพื้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ว่าเรื่องของการเอื้อมไปจับ handlebar เนี่ย อาจจะต้องมีออก action หมอบหมอบกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของพักเท้าก็จะเป็นพักเท้าโลหะอลูมิเนียมนะครับ แรงสั่นสะเทือนที่ผ่าน handlebar แล้วก็พักเท้า น้อยมากนะครับ ทุกรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นรถที่ให้ความนุ่มนวลทั้งเครื่องยนต์แล้วก็การตอบสนองรวมไปถึง ความรู้สึกของผู้ขับขี่ด้วยครับ ในส่วนของเบรกหน้านะครับ มือเบรกก็จะสามารถปรับระดับนะครับความห่างเพื่อความถนัดได้ถึง หก ระดับนะครับ แล้วก็ ในส่วนของมือคลัตช์ก็ยังเป็น basic ครับ พื้นฐานเลยปรับ manual นะครับ ใช้สาย control นี่แหละง่ายๆดีนะครับ ระบบเบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนจะมี เอ บี เอส มาให้ใช้ทั้ง สองด้านเลยหน้าและหลังนะครับ ความโดดเด่นนะครับอยู่ที่ด้านหน้านะคะแนนของเบรกหน้านี้ให้ไปเต็มๆ เป็น twin disc brake นะครับ ก็คือจานคู่นะครับ แล้วก็ที่เด็ดก็คือคาลิเปอร์เขาเป็นแบบ radial mount นะครับ ที่เขาชอบใช้กับรถแข่งกัน ฉะนั้นการตอบสนองของเบรกหน้าเนี่ย คือตลอดทั้ง route ทั้งทริปที่ผมขี่เนี่ย ผมไม่เคยใช้มากกว่า หนึ่ง นิ้วเลยในการ control เบรก เกี่ยวเบาๆครับมันก็ชะลอแล้ว เน้นนิดเดียวมันจึกอยู่เหมือนรถสปอร์ตเลย อันนี้อารมณ์เบรกนี่รถสปอร์ตชัดๆนะครับ ในขณะที่ดิสเบรกหลังเนี่ยก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ การเฉลี่ยน้ำหนักเบรกทำได้ง่ายนะครับ ไม่ได้sensitive ไม่ได้ทำให้ล้อล็อกง่าย โดยเฉพาะมีระบบ เอ บี เอส เข้ามาช่วยเนี่ย เอ บี เอส เนี่ยผมรู้สึกการทำงานของด้านหลังอยู่บ้างนะครับ แต่ด้านหน้า บอกตรงๆยังใช้ไม่ถึงของครับ มาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ นี้ก็ กันสะเทือนก็ยังเป็น basic นะ แต่ว่าหน้าตาก็ modern แหละ เพราะว่าเขาให้โช้คหน้าแบบ upside down มานะครับ ก็จะเป็นของ Showa นะครับทำฝาบนปิดหัวโช้คสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวโช้คเองก็ทำสีให้มันเข้ากับสีของเครื่องยนต์นะครับ เป็น upside down ที่ปรับแต่งอะไรไม่ได้นะครับ set up ไม่ได้นะครับ ในส่วนของโช้คหลังนะครับ ก็จะเป็นโช้คอัพเดี่ยวนะครับ ซึ่งก็ basic เหมือนกันนะครับ จะเป็นโช้คที่ไม่มีตัวทดแรงไม่มีกระเดื่อง เป็นโช้คที่ต่อจากตัวโครงสร้างรถมาที่ swing arm เลยนะครับ แล้วก็มุมวางของเขาเนี่ยมันก็เป็นมุมเอียงด้วยนะ เกือบจะนอนเลยนะครับ ตัวนี้โช้คสามารถปรับความแข็งได้ถึง สิบ ระดับนะครับ ที่ผมขี่มาเนี่ยก็น่าจะเป็นสเปคมาตรฐานก็คือระดับความแข็งอยู่ในระดับ สาม นะครับ ถามว่า feeling เป็นยังไงนะครับ ในส่วนของโช้คหลังเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับผมเองน้ำหนักตัวเปล่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด โลเนี่ย แข็งนะ แข็งแล้วก็เขาเซ็ตความหนืดมาค่อนข้างมากด้วยนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยเป็น รถที่ผมรู้สึกว่าการขับขี่ ที่ต้องการความคล่องตัวความกระชับเนี่ยมันจะทำได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ย้วยนะครับ แต่ว่าพอขี่ทางไกลปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นแอดฟัส ถ้าเป็นลาดยาง โอเคไปได้เนียนดี แต่เมื่อไหร่ที่ขี่บนคอนกรีตโอ้โหนั่นแหละครับ อาการจากท้ายมันจะมาเต็มๆนะครับ ค่อนข้างจะแข็งสำหรับคนน้ำหนักน้อยนะครับ ในส่วนของโช้คหน้านะครับ เหมือนตั้งใจจะทำมาหักล้างคะแนนจากโช้คหลังนะครับ เพราะโช้คหน้าเนี่ยทำงานได้ work มาก คือเก็บได้ทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะหลุมเล็กหลุมใหญ่นะครับ เป็นคลื่นหรือว่ารูดเล็กๆน้อยๆครับ มันซับเอาไว้ได้หมดนะครับ แรงที่ส่งมาถึง handlebar เนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ เผยว่าเป็น setup จากโรงงานที่ทำงานได้ perfect มากนะครับ สำหรับยางนะครับ ตัวนี้ให้มาค่อนข้างแปลกนะครับ ปกติเราจะคุ้นเคยกับยี่ห้อทางฝั่งตะวันออกนะ แต่ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยเขาติดยางตะวันตกมาให้ครับ เป็นยี่ห้อ Metzeler นะครับ ก็ยางหน้าขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนยางหลังก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งโอ้ ถือว่าใหญ่นะ ถือว่าใหญ่แล้วก็ ในการขับขี่เนี่ยมีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่ายางมันช่วยโช้คโดยเฉพาะด้านหลัง <laughs> นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นความตั้งใจด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ด้วยยางขนาดใหญ่เนี่ยมันทำให้การขับขี่เข้าโค้งเนี่ยก็มั่นใจนะ การลีนรถมีรู้สึกว่ามีมุมอยู่นิดนึงนะครับ เวลาที่เราลีนรถเอียงเข้าไป มีมุมอยู่นิดเดียวไม่ถึงกับรู้สึกว่ารถเวลาเลี้ยวแล้วมันดึงวูบเข้าไปนะครับ รวมๆแล้วก็เนียนครับกับการเข้าโค้งบวกกับการใช้ power ของรถด้วยขนาดของยางด้วยนะครับ แล้วก็กันสะเทือนที่เซตมาเนี่ยก็ทำให้เล่นโค้งได้สนุกประมาณนึงเลยทีเดียวครับ ระบบส่องสว่างนะครับ รวมไปถึงระบบไฟสัญญาณนะครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งคันแล้วนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น ทรงแบบทรงคลาสสิกอะมีวงแหวนรอบนอกให้ด้วย <laughs> นะครับ ก็คือทรงกลมนะครับที่ขอบนอกเนี่ยมันก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ ก็เปิดสวิตช์มาปุ๊บมันก็จะติดขึ้นมานะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ มันก็จะมีไฟไฟต่ำเนี่ยจะอยู่ด้านบน ส่วนไฟสูงเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนะเหมือนแบ่งครึ่งกันนะครับ การออกแบบก็มันทำให้ดูมีมิติล้ำสมัยนะครับ แล้วก็การใช้งานก็โอ้โห คืออันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นการ setting standard จากโรงงานนะ ผมบอกได้เลยว่าเป็นไฟต่ำที่ยิงแสงได้ กวนใจคนวิ่งสวนมามาก แสงค่อนข้างจะสูงนะครับ เป็นแสงสีขาวแน่นอนนะครับ แอล อี ดี ส่วนไฟท้ายนะครับก็จะเป็นดวงใหญ่นะครับ จะเป็นดวงเดียวเลยนะครับ ก็ทั้งไฟท้ายไฟเบรกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะสัมผัสได้เลยทันทีจากการขี่ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ ก็คือมันเป็นรถที่ ให้ความคล่องตัวได้สูง ขับขี่ได้ง่ายจากน้ำหนักตัวที่มีอยู่แค่ สองร้อยสาม กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้สังเกตว่าตัวรถเนี่ยมันจะออกแบบให้บีบกระชับนะครับ ท้ายก็สั้นนะครับ รถก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักส่วนใหญ่ของคนกับรถ แล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กันมากนะครับ ฉะนั้นการขับขี่ในสภาพจราจรที่แออัดหรือว่าการขับขี่ในเมืองเนี่ยผม ยกนิ้วให้เลยว่ามันคล่องมากนะครับ เป็นรถที่คล่องมาก คลัตช์ก็นิ่ม คันเร่งก็คุมง่าย ฉะนั้นมันขี่ได้แทบไม่ต่างจากรถที่ ซีซีน้อยๆ ต่างกันอยู่สองอย่างคือหนึ่ง สรีระของเขา คือยังไงก็ตามเขาคือบิ๊กไบค์อ่ะสี่สูบอ่ะ ฉะนั้นความกว้างของตัวรถ ความกว้างของถังน้ำมันที่เราขี่เนี่ยมันจะมากนะครับ มันจะรู้สึกอยู่ว่าเออเราขี่รถใหญ่อยู่นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ วงเลี้ยวนะครับ เวลาที่เรา หักเลี้ยวมันจะทำได้แคบไม่เท่ารถเล็กนะครับ ก็นั่นแหละครับจากความกว้างของรถนี่แหละ มันทำให้เรา มีข้อจำกัดในเรื่องของการมุด นั่นก็เป็นข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ยังเป็นรถที่ผมว่าขี่ให้ความคล่องตัวได้สูงอยู่ดีครับ โดยรวมแล้วนะครับ ผมคิดว่า ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยมันเป็นรถที่เหมาะกับการคือขี่หล่อๆ ขี่ไปในระยะ ที่ไม่ไกลมากนักนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงต่อเนื่องนะครับ เป็นรถที่ได้ภาพลักษณ์ได้สมรรถนะนะครับ แล้วก็ ถ้าต้องการ ความแรงมันมีให้ ต้องการความสบายมันมีอยู่ในตัว ความคล่องตัวสูงมาก นี่คือ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครั้งนี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เผื่อเตือนสำหรับ วิดีโอใหม่ๆของเรา KSL RidingSkill นะครับ พบกันได้ใหม่ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook สวัสดีครับ